ร่างกายของเจ้ารู้สึกดีขึ้นบ้างแล้วหรือยัง ได้ยินว่าเกือบจะถูกปีศาจตีตาประทับสินะ ไม่มีปัญหาอะไร อันที่จริงข้าเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องตาประทับเท่าไหร่หรอก งั้นหรือ รู้อยู่หรอกว่าแข็งแกร่ง แต่ดูเหมือนว่ารอบข้างจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะ รอบข้างงั้นหรือ หมายถึงผู้คนในเมืองน่ะ นั่นคงเป็นเพราะข่าวลือนั่นแหละ พวกทหารยามและทหารรับจ้างที่รอดกลับมาต่างลือกันให้ทั่ว ทว่าหลังจากความพ่ายแพ้ของอาควา ทุกคนยกเว้นเจ้าก็ต่างสลบกันไปหมด ตอนที่พวกเขาลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ก็มีพลังศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ที่ขวานของเคทัน คนที่เห็นต่างก็คิดว่าอาควาได้ให้ยืมพลังแห่งทวยเทพ ด้วยเหตุนี้เคทันจึงเป็นที่รู้จักในนามผู้ช่วยเหลืออควาต่อกรกับปีศาจ เป็นอย่างนั้นเองสินะ ต้องขอโทษด้วย กว่าจะรู้เรื่องนี้ ข่าวลือมันก็แพร่กระจายไกลเกินไปแล้ว ไม่เป็นไร ผู้คนถึงได้ไม่กลัวข้าสินะ เพราะคงจะรู้จักเจ้าในนามผู้ต่อกรกับปีศาจละมั้ง ผู้ต่อกรกับเหล่าปีศาจงั้นหรือ ชื่อเสียงสินะ ยินดีด้วยค่ะ คุณเคทัน ระดับของคุณได้รับการอัปเกรดแล้วค่ะ ตอนนี้ท่านเป็นแรงค์ C แล้วนะคะ แรงค์ C หมายความว่าระดับอัปเกรดขึ้นตั้ง3ขั้นเลยงั้นหรือ ก็เพราะท่านทำเรื่องที่สมควรแก่การนั้นนี่คะ ไม่เลวนี่ ป้ายทหารรับจ้างก็ออกให้ใหม่แล้วนะคะ เพราะจะทำขึ้นเพื่อคุณเคทันโดยเฉพาะอาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะคะ โอ้ ป้ายทหารรับจ้างก็จะทำขึ้นเพื่อข้าโดยเฉพาะเลยงั้นหรือ ค่ะ ตั้งแต่คลาส C ขึ้นไปถือเป็นทหารรับจ้างตัวจริง ที่ทางกิลด์ทหารรับจ้างรับประกันค่ะ แน่นอนว่าต้องได้รับการปฏิบัติที่คู่ควรค่ะ อีกอย่างตั้งแต่ระดับ C ขึ้นไปท่านสามารถไปได้เกือบทุกที่เลยค่ะ จะเข้าเมืองหลวงของอาณาจักรหรือโบสถ์ที่ไหนก็คงไม่มีปัญหาอะไรมากค่ะ เอ๊ะ แต่เมืองหลวงของจักรวรรดิคงจะยากหน่อยนะคะ ดูท่าจักรวรรดิจะยุ่งน่าดูสินะ ค่ะ จักรวรรดิต้องได้รับการยอมรับจากขุนนางระดับสูงเท่านั้นถึงจะเข้าไปได้ พูดตามตรงไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าในเมืองหลวงของจักรวรรดิมีอะไร มีแค่ข่าวลือที่น่ากลัวน่ากลัวเท่านั้น พูดได้ว่าเป็นสถานที่ไม่มีข้อมูลยิ่งกว่าแดนปีศาจซะอีกค่ะ ถึงขนาดนั้นเลยหรือ ยังไงก็ตามจากนี้ไปพอเป็นระดับ C แล้วท่านสามารถรับภารกิจได้เกือบทั้งหมดเลยค่ะ dungeon rank A แค่มีปาร์ตี้ก็เข้าไปได้แล้วค่ะ งั้นหรือ dungeon rank A นอกจากนั้นยังสามารถรับภารกิจได้อีกมากมาย ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้น จัดการเรียบร้อยดีหรือเปล่าครับ ปีศาจถูกกำจัดแล้ว และผู้พิพากษาพวกนอกรีตก็บอกแล้วว่าไม่มีปัญหาอะไร เพราะงั้นคงไม่เป็นไรหรอก ถ้างั้นก็โล่งอกไปทีครับ ว่าแต่ผู้พิพากษาพวกนอกรีตแห่งเทพสุริยันแข็งแกร่งสมคำล่ำลือจริงๆ ถึงขั้นกำจัดปีศาจได้ด้วย ไม่ใช่ซะหน่อย วันนั้นฉันไม่ได้สลบไป เพราะอย่างนั้นถึงได้รู้ว่าบาร์เบเรียนนั้นแข็งแกร่งขนาดไหน เขาเล่นงานปีศาจที่มีชื่อจนเละตุ้มเป๊ะ เพราะงั้นคุณอาคัวก็แค่เอาช้อนส้อมไปวางบนโต๊ะอาหารที่จัดเตรียมไว้เรียบร้อยเท่านั้นแหละ ไหนๆตอนนี้ท่านก็เป็นระดับ C แล้ว ท่านคิดจะทำอะไรต่อเหรอครับ ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ แค่ทำในสิ่งที่ทำได้ในฐานะทหารรับจ้างระดับ C ก็พอ งั้นเหรอครับ ทั้งต่อกรกับปีศาจอีกทั้งยังถ่อมตัวอีก โคตรเท่เลย อย่าโดนหลอกนะ นั่นมันไม่ใช่มนุษย์แล้ว แล้วหลังจากนี้พวกเจ้าคิดจะทำอะไรกันต่อ เอ๋พวกเราเป็นแค่แรงเอฟเพราะงั้นน่าจะไม่มีอะไรที่พอจะทำเป็นชิ้นเป็นอันได้หรอกครับ จริงๆแล้วผมก็แค่คิดจะใช้ชีวิตไปวันๆเหมือนพวกไร้ประโยชน์แล้วก็ตายไป แต่ตอนนี้ผมอยากลองใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เหมือนคุณเคทันแล้วครับ เพิ่งจะมาคิดแบบนี้ได้ตอนนี้เนี่ยนะ สมกับที่เป็นพวกชั้นต่ำ จะเอาหรือไง งั้นเจ้ามีแผนจะทำอะไรต่อไปล่ะ <coughs> ฉันก็คงทำตามประสงค์ของท่านคาโลเซียต่อไปค่ะ ว่าแต่เหมือนจะได้ยินอะไรบางอย่างมาจากอาควานะ จริงสิ เขาบอกว่าพวกที่รับใช้คาโลเซียกำลังอยู่ในช่วงพักผ่อน เพราะงั้นจะมีแต่พวกตำแหน่งสูงๆเท่านั้นที่เคลื่อนไหว ค่ะ เอ๊ะ คุณอาควาคงจะเข้าใจอะไรผิดไปแน่ๆค่ะ ฉันก็แค่นักบวชธรรมดาธรรมดาเท่านั้นค่ะ งั้นหรือ ก็ถ้าเจ้าว่าอย่างนั้นก็คงเป็นอย่างนั้นแหละ เฮ้ย รู้เรื่องทั้งหมดแล้วไม่ใช่เหรอ หรือว่ากำลังรอให้ฉันพูดออกมาเอง หรือว่าแค่กำลังแกล้งฉันเล่น น่ากลัว ยามค่ำคืน นักกิวทหารรับจ้าง เย้ ได้เวลาเลิกงานแล้ว ฮึ หรือว่า จะขอจ้างวานภารกิจ ต้องทำงานล่วงเวลาสินะ ค่ะ ภารกิจอะไรเหรอคะ อะไรล่ะนั่น ทำหน้าอย่างกับคนหมดอาลัยตายอยากเลย <coughs> เรื่องที่อยากจะจ้างวานคือภารกิจคุ้มกันจำนวนทั้งหมดสองคน ข้ากับเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่ง สองคนจุดหมายปลายทางคือที่ไหนคะ อาณาจักรเดนีอัน เมืองหลวงของที่นั่น ภารกิจคุ้มกันไปถึงอาณาจักรเดนีอัน ทำไมถึงต้องมาจ้างวานในแคว้นชายแดนแบบนี้ด้วย ดูจากที่สวมใส่เสื้อคลุมแล้ว ท่าทางจะเปิดเผยตัวตนไม่ได้สินะ คำพูดคำจาดูสูงส่ง แต่กลับแต่งตัวซอมซ่อ น่าสงสัยมาก เข้าใจแล้วค่ะ งั้นมีอะไรที่พอจะยืนยันตัวตนได้ไหมคะ